กราบสวัสดีนะครับ FC ชาวแฟนเพจ Facebook และก็ผู้ให้เกียรติติดตามและรับชมทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ครับช่างนัดก็มีรถนะครับเข้าใหม่นะครับมารีวิวนะครับให้ ลูกค้าได้ชมกันอีก 1 คัน 1 รุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ l3408 ตัว DT นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีใบมีดดันดินหน้า แล้วก็จะเป็นผานพรวนด้านท้ายนะครับ รถคันนี้ก็คือรถปรับสภาพนะครับทำสีแล้วเรียบร้อยนะครับ เช็คจุดรั่วซึมต่างๆนะครับ เป็นรถนะครับขนาด 3 สูบนะครับเป็นรถไถขนาดกลางนะครับ รถคันนี้ก็เหมาะกับการใช้งานนะครับใน เกษตรภาคครัวเรือนนะครับ ก็คือไถไร่ไถนานะครับ ไม่ต้องไปรับจ้าง ตัวนี้ก็ทำงานได้สบายๆ หรือทางโซนภาคใต้นะครับ ก็ นิยมเอาไปใช้ในการตัดหญ้านะครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 210,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถจดทะเบียนปี 51 นะครับ ตัวนี้นะครับก็ปรับสภาพนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ยางหลังเนี่ย ก็ไม่ใช่ยางใหม่นะครับ ก็จะเป็นยาง ที่ลูกค้าเดิมเขาเปลี่ยนมานะครับ แต่สภาพดอกนี่ก็ประมาณ 99% นะครับ ส่วนท่อนคลัตช์ต่างๆ ก็มีการตัดท่อนคลัตช์เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็ใช้งานอยู่ที่ 2,224 ชั่วโมงนะครับ 2,224 ชั่วโมง นะครับ ช่างนั้นให้ลูกค้าได้ชมระบบรอบคันก่อนนะครับ ดูสีสันนะครับ <coughs> สีสันต่างๆนะครับ เราเก็บสีสันเลี่ยมๆนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับ ระบบเกียร์นะครับ เป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น 3 สูบนะครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ power นะครับ ก็การทำงานก็ถือว่าคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสภาพเครื่องยนต์สภาพเกียร์ตัวนี้ก็ช่างนัดการันตีให้ประมาณ 80% นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับผานพรวนนะครับ 6 ใบนะครับ 6 ใบนะครับ เป็นผานพรวนนะครับ ก็จะมีรอยเชื่อมบ้างนะครับ เป็นธรรมดานะครับ รถไถมือ2นะครับ เพลาท้าย PTO ครับมาดูนะครับ เพลาท้าย PTO นะครับเต็มๆนะครับ ตัวนี้ก็เช็คระบบไฟอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเชิญชมนะครับ FC นะครับดูรีวิวการทำงานนะครับ คันนี้นะครับช่างนัดก็จะแถมท่อซิ่งให้อีก1ใบนะครับท่อซิ่งให้อีก1ใบนะครับ ภายในราคา 210,000 บาทนะครับ ดูนะครับ ระบบทดสอบการทำงานนะครับ อ๋อต้องเผาหัวก่อนครับ จอดไว้นานนะครับ พวกนี้ต้องได้เผาหัวสตาร์ทนะครับ ติดง่ายครับ นิ่ม พวงมาลัยครับเบานะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ ดูเกียร์หน้าครับ อันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ ระบบไฟครับ ดูหางครับ นะครับปั๊มก็ถือว่าเร็วนะครับ ระบบถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมจะใช้เกียร์นะครับ โดยการใช้เกียร์2ไฮนะครับ ผานก็ถือว่าเข้าลึกดีนะครับ FC ท่านใดที่หารถไว้ใช้งานนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับรถเราอยู่ในร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับผมจะดันกลับโดยใช้เกียร์4 โลนะครับมันจะได้ เสมอ smooth กันนะครับ นะครับไปเรื่อยๆครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบครับรถพวกนี้นะครับไปเรื่อยๆนะฮะดูการทำงานนะครับในการดันดินนะครับ ก็ถือว่า smooth นะครับ ถือว่าคล่องตัวของเขาเลยครับ34แรงม้าตัวนี้นะครับราคา 210,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับงดต่อรองนะครับจัดส่งฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับท่านใดที่สนใจนะครับรถอยู่ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับหรือว่าโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ ดูนะครับ four wheel นะครับ อันนี้คือ four wheel นะครับหลักการทำงานของ four wheel นะครับล้อ จะ หมุนสลับกันนะครับคือ four wheel นะครับ ถ้าเราหักล้อมาทางนี้นะครับมาทางซ้าย นะครับ นี่ครับ four wheel ทำงานปกตินะฮะ อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะครับ1 2 3 4ครับระบบเกียร์ถือว่า ปกตินะครับสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ก็ มาดูนะครับในด้านของน้ำของลูกปืนล้อนะครับดูเพลาปั่นท้าย PTO ครับ PTO นะครับทำงานปกตินะครับหมุนได้ปกตินะครับ นะครับท่านใดที่ สนใจนะครับมาดูลูกปืนล้อนะครับ แน่นนะครับลูกหมากเช็คเรียบร้อยนะครับมาดูของด้านของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็ตรวจเช็คนะครับระบบให้เรียบร้อยนะครับน้ำนะครับดูน้ำหม้อน้ำนะครับ การดูรถนะครับ น้ำจะต้องไม่ดันนะครับ มาดูนะครับลูกปืนล้ออีกฝั่งหนึ่งนะครับ แน่นๆนะครับอันนี้คือคานหน้าเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับมาดูระบบ ของเครื่องยนต์นะครับว่าหลวมไหมนะครับ เครื่องนะครับไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอออกระบายนะครับ ไมล์ชั่วโมงครับ ตัวนี้ 2,224 ชั่วโมงนะครับไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับ ก็ นะครับ ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น L3408 ตัว DT นะครับ การรีวิวการทดสอบเรานะครับ สมบูรณ์ชัดเจนนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ เราปักหมุดมาเลยนะครับ ท่านใดที่อยากมาดูรถนะครับ พิมพ์ใน Google Search นะครับว่าณัฐแทรกเตอร์เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะมาดูก็โทรติดต่อสอบถามได้ 2 เบอร์โทรหลักนะครับ ที่ 0918611191 ครับ อีก 1 เบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับ ร้านนัดเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ท้ายคลิปนัดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดปุ่มติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมี L5018 มี L3608 เข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เรามีตั้งแต่รถไถตั้งแต่ราคา 120,000 บาทนะครับ ขนาดกลางขนาด L นะครับ ก็คือเป็นตัวย่อมๆตัวฮิตๆนะครับของรถที่นิยมใช้กันนะครับ ร้านนัดเราจะไม่มีรถรุ่น M นะครับ คือ M85 M95 M105 เนี่ยจะไม่มีนะครับ ตรงนี้นะครับก็เร็วๆนี้ก็จะมีจอห์นเดียร์กับยันมา35 แรงเข้ามาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ